วันพีซนะ อ่ะฮะมีอยู่จริง
Can we get much higher? So high.
โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า
Weapons. Winds of Fortune.
นั่นแหละฮะ ตามมันแหละ โอเค ก็ map นี้เนี่ยเป็น map แนววันพีซนั่นเองนะครับ ซึ่ง มันไม่ใช่วันพีซหรือว่าแบบลูฟี่โลโซไม่ใช่นะวันพีซนี่หมายถึงว่า โจรสลัดจริงๆนะซึ่งก็เราจะมาตามหาวันพีซใน map นี้กันนะครับมันมีหรือเปล่านะครับ จริงก็ไม่มีหรอกโมเอาล่ะนะครับนะซึ่ง map นี้เนี่ยเป็น map ที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าคนเล่นเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนลองมาเล่นดูแล้วกันนะว่าเผื่อคนแอบติดใจก็ได้นะครับเพราะผมเนี่ยกำลังก็ผมก็กำลังติดเลยนะครับกำลังติดงอมแงมเลยแบบนี้นะเอาล่ะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ก็สปอนเซอร์สักหน่อยแล้วกันนะฮะร้าน Ion Shop มีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits King Legacy แล้วก็มีบริการรับฟาร์มสำหรับไอ้พวกขี้เกียจฟาร์มอะนะ แล้วก็มีบริการเติม Robux ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อีกร้านหนึ่งที่ดีไม่แพ้กันนะครับ
ใครที่มองหาเว็บสุ่มผลปีศาจถาวร ผลโมจิถาวร และก็ซื้อผลโมจิถาวร แนะนำเลยนะครับเว็บนี้เลย ARTZONE นะครับทุกคนนี่เลยครับ สามารถสุ่มได้ สามารถสุ่มผลปีศาจถาวร สุ่มผลโมจิถาวร แล้วก็มีผลให้เลือกหลากหลายผลนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปลองสุ่มกันเลย เดี๋ยวเราไปลองซื้อกันเลยเนี่ยฮะผมจะมาซื้อผลโมจินะครับนี่ เติมเงินมา 100 แล้วก็ใส่user ใส่รหัสเกมของเราไปแล้วก็เราก็กดซื้อตรงนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะ แล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ คนดูกดซื้อปั๊บแล้วก็กดใช้ไปเลย นี่ครับสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลย ใครอยากจะไปซื้อก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ
เอาล่ะ ซึ่งไอ้เจ้า map นี้นะครับ ก็ถ้าทุกคนเคยเล่น map อะไรนะ map World Zero ใช่ไหมถ้าทุกคนบางคนเคยเล่น map World Zero ก็ตัวละคร NPC ก็คล้ายๆ map นั้นเหมือนกันนะครับมาก็คือเป็น map แนวแบบ ผจญภัยนะคุณจะไปเกาะไหนก็ได้นะครับมันเนี่ยประมาณนี้แบบเนี้ยคุณจะไปแบบโซนไหนของเกาะก็ได้เดี๋ยว ผมเล่นไม่ได้อะเอานี่ไง นี่คุณจะไปโซนไหนของเกาะก็ได้ก็มีเยอะนะมีหลายเกาะเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนเล่นก่อนละกันนะครับนะ เฮ้ยสวัสดีครับ Hi Joy no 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 เขาจะให้ร่วมกลุ่มแล้วผมไม่เอาละกันนะครับนะโอเคอ่ะตอนนี้เราเนี่ยเราก็ มาอยู่กันที่เกาะแรกนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยก็ต้องสร้างตัวละครกันก่อนละกันนะ หลังจากที่เราสร้างตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำ quest เริ่มต้นให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตรงเกาะแรกนะ ก็ ผมจะมาแล้วกันนะแนะนำพวกหน้า UI ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง หน้า UI นะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นผู้ quest นะครับ ว่าเนี่ยเราทำ quest อะไรอยู่นะครับนะ ส่วนด้านซ้ายล่างก็เป็นเลือดนะเป็นเลือด อันนี้ก็เป็นน่าเป็นแบบว่าเป็นค่าอะไรอย่างผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็น bar speed นะ เป็น mana นะครับ mana ในการวิ่งนะเห็นปะ วิ่งแล้วก็ลดด้วยนะโอเค อันนี้ก็เป็นดาบของเรานะครับ นี่ ก็จะมีกดคลิกตีธรรมดานะครับ กด คลิกขวาเป็นกัน กด อะไรล่ะ กด continue หรืออะไรอย่างมันโดดได้นะคนหนึ่งกดได้ปะนี่กดหลังปิ้วโอเค แล้วก็กดเลข1นะครับเป็นการกลับนะ เลข2ก็เป็นปืน แต่ว่าทุกคนต้องซื้อก่อนนะ นี่เนี่ย โอเคแล้วก็กลับมา อ่ะอันนี้ก็เป็นผู้แบบผู้ของเราแล้วกันนะ มา ส่วนเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นคนแบบว่าเป็นแบบ คนที่เชิญปาร์ตี้มาเวลาคนเชิญปาร์ตี้เรามาแล้วก็มันจะขึ้นด้านขวาล่างแบบเมื่อกี้นะ โอเคอ่ะแล้วกดตรงแท็บล่างนะครับ ส่วนเมนูนี้นะครับก็จะมี ความสำเร็จครับก็เป็นว่าเป็นผู้ achievement นะครับ เป็น achievement นะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่อง ซึ่งก็ชื่อเรื่องอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจมันคืออะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้าก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ นี่ ก็อ่านเองนะอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออก อันนี้เป็นกระเป๋าของเรานะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ มีเนื้อมีนู่นนี่นั่นนะครับ มีกุญแจกุญแจนะอันนี้ก็เป็นลูกเรือ เป็นการ add party นี่เองนะครับ ใครที่ต้องการเชิญเพื่อนนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้นะเชิญเพื่อนใหม่นะแล้วก็สามารถกดเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ นี่ว่าเราคุณจะร่วมปาร์ตี้คนไหนนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค อันนี้ก็เป็นภารกิจของเรานะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีกี่ภารกิจตัวนี้ผมก็แบบมี2ภารกิจนะครับ ต่อไปเป็นอันนี้เป็นแผนที่นะครับ นี่ ก็จะมีเกาะต่างๆนะครับ ประมาณนี้เยอะนะเกาะเยอะมากเลยนะครับโคตรเยอะ อันนี้ก็เป็น stat ของเรานะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ stat นะ อันนี้ก็เป็นสมุดซึ่งนี้ผมยังเปิดไม่ได้นะครับคุณต้องการอะไรอย่างไม่รู้นะอ่านมันแปลแบบ หลอนๆนะ <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นว่าครบแล้วนะ โอเค แล้วก็พวกร้านค้านะครับ ร้านค้าต่างๆในเกมนี้ก็ เรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางก็ได้นะเกาะแรมเป็นจุดที่แบบศูนย์กลางแล้วว่าแบบมีร้านเสื้อผ้าร้านขายดาบร้านขายอาวุธต่างๆ ขายที่ขุดแร่หรือขายกุญแจนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้าน ไม่ใช่ร้านสิปิดที่ไอ้สัตว์ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านที่เอาไว้ทำอาหารนะครับ ซึ่งอาหารพวกนี้ก็สามารถเอามาเพิ่มพวก EXP ได้นะครับ นี่วิธีการทำก็กดตัว E นะครับ แล้วเราก็จะคราฟเส้นผมผมมีเนื้อเนื้อแบบเนื้อหมูนะก็มาคราฟได้นะครับ นี่นะเนื้อหมูสุกนะครับ วิธีการกินนะครับ ก็แค่กดกระเป๋านะแล้วก็กดตรงนี้นะครับ หรือคุณจะติดตั้งเอาไว้ก็ได้เอามาแทนสมมติเอามาแทนขวานละกันนะครับ แล้วเราก็กดเลข4นะครับ ประมาณนี้นี่แล้วก็กินนะ ก็จะได้ EXP เพิ่มมานะครับ เอ้ยเป็นเลือดนะนี่30นะครับ แต่ว่ากูแล้วกูจะกินทำไมเลือดกูเต็มไปสัตว์ <laughs> กูกินทำไมเนี่ยโคตรเปลืองเลยโอเค ส่วนวิธีการหาพวกเนื้อนะครับ ก็สามารถไปตีได้พวกตีพวกหมูนะครับ เดี๋ยวผม เอ๊ะเมื่อกี้หมูไหนวะ เมื่อกี้เห็นแบบๆหรือตายหายไปแล้ววะนี่ไงนะ นี่นะหมูนะสามารถตีได้นะครับ นี่ เอาไว้ไม่ drop ไม่ <laughs> drop เนื้อเฉยเอ้ย คือถ้าเราตีเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop เนื้อด้วยนะครับ แบบเนื้อหมูนะ ประมาณนี้นะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ drop นะครับดวงซวยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นร้านทำอาหารนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านพวกแบบว่า craft ของต่างๆ แบบ craft อัปเกรดเป็นการอัปเกรดอาวุธพวกนี้เป็นการอัปเกรดอาวุธนะครับ เดี๋ยวจะยังไม่ค่อยเจาะลึกมากแล้วกันตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เอาไว้ซื้อดาบนะครับ นี่นะก็จะมีพวกดาบ มีมีดสั้น มีปืน มีกระบอง มีอาวุธฟลอเรนติโน <laughs> เฮียโอเค ส่วนวิธีการดูครับว่าอันไหนผมไม่โหดอันนี้อ่ะ เราสามารถกดดูได้แค่อันนี้ดาบใหญ่นะครับ ก็สามารถดูได้นะว่าด้านซ้ายมือเอ้ยด้านขวาดิ ด้านขวามือนะครับ นี่นะ อันนี้สำหรับว่าตี monster นะ PVE เท่ากับตี monster นะครับ คุณจะสามารถตี monster นะครับ damage 31ถึง52นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปสู้กับคนนะครับ PVP กับคนนะ คุณจะ damage drop ลงถึง 20 หรือ 32 นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นความเร็วในการโจมตีซึ่งแม่งโคตรช้าหนึ่งแม่งหนึ่งไม่อย่างช้าเลยนะครับนะ อันนี้ก็ความ มันก็เท่ากันนี่หว่า เออว่ะ แต่ว่า damage ไม่เท่ากันเนาะ โอเคช่างมันเถอะ อันนี้ก็เป็นปืนนะครับ นี่ ปืนนะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ นี่นะ ปืนสั้นนะ สามารถกดค้างได้นะ นี่กดค้าง แล้วก็เล็ง ลากหัวคมๆ <laughs> โอเคนะครับ นี่เป็นร้านค้าขายอาวุธนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นร้านค้าที่เอาไว้ขายกล่องแล้วนี่นะ เหมือนกล่องที่คนนี้ก็ถืออยู่นะครับ เอาขายไปแล้ว เดี๋ยวนะส่วนวิธีการหาหีบสมบัตินะครับ เดี๋ยวผมค่อยสอนหาละกันนะครับนะ เอาล่ะ เรามาร้านต่อไปดีกว่านะครับ ร้านนี้นะครับ ก็เป็นร้านที่เอาไว้ขายพวกปลาหรือขายพวกวัตถุดิบที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ เช่นเดี๋ยวนี้อันนี้มันซื้อนี่มันซื้อต้องอันที่สองนะ อย่างเช่นนะครับ ดาบอันนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะก็ขายไป หรือว่าอันนี้นี่เป็นพวกไม้หรือพวกอาหารที่ผมไม่ใช้แล้วก็ไม่กินแล้วก็เอามาขายได้ไอ้เช่น1 บาท <laughs> ขายได้1 บาทเป็นโคตร โคตรจะจบ <laughs> โอเคนี่ก็เป็นร้านค้านะครับเอ้ย สับ อุ้ยได้เนื้อ ไก่ สวยสวยสวยโอเคส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านที่เอาไว้ซื้อเสื้อผ้านะครับ นี่นะ ไว้แต่งตัวนะครับ ก็ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าถามว่ามันบวกอะไรมันก็ไม่บวกครับบวกแค่ความเท่นะครับ <laughs> ไม่มีแต่ความเท่ล้วนเลยนะตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็มีทั้งหมวกมีทั้งกางเกงเสื้อผ้าต่างๆนะครับ เอาล่ะ แล้วก็แนะนำร้านค้ากันมามากพอนะครับนะ เรามาตรงนี้ก่อนละกันเป็นจุดที่เอาไว้รับ quest นั่นเองนะครับ ก็จะมี quest อยู่ 3 แบบนะครับ มีแบบว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นกล่าวว่าเอาไว้แบบสังหาร monster แบบสายบู๊สายแบบสายบู๊แบบชอบฆ่าอะไรเงี้ยแบบเป็น quest ฆ่า monster นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น quest ที่แบบว่าโคตรง่ายก็คือแบบว่ามันเป็น quest หาสมบัตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันแล้วกันนะ ซึ่งผมจะรับ quest ไหนดีนะ quest level 7ถึง12นี่ผมเลเวล10เลเวล9เนาะ ผมก็อยากจะรับเวลแบบพอๆก็เป็น quest นี้แล้วกันนะ นี่ เวล6เอ้ยเวล7ถึง12นะครับ มา ไปกันเลยแล้วกันนะ ซึ่งจุด quest ของเรานะครับ จุด quest มันก็จะขึ้นกากบาทให้นะครับอยู่ตรงไหนนะ เอ้ยแม่ง bug เหรอวะ เอ้ยมัน bug นะเนี่ยอย่างเงี้ย โอเคไม่เป็นไรนะอย่างน้อยมันก็ขึ้นหัวให้คนเห็นบนวะเนี่ย เห็นตรงไอ้กากบาทไปข้างบนเนี่ยแบบเป็นแบบ จุดของเรานะครับมาเราต้องหาสมบัติกันนะ ส่วนวิธีการเสกเรือนะครับ เราก็ต้องมานี่นะนี่ มันจะเป็นแบบว่าขวดนะ ขวดเหมือนขวดเก็บอะไรให้อย่างไม่รู้แต่ว่าแบบมันสามารถเก็บเรือ <laughs> มันเป็นขวดที่แบบไม่เก็บเรือได้ด้วยนะวิธีการเสกก็ นี่นะ ขึ้นมาแล้วเรือผุดขึ้นมา โอเท ขึ้นเรือไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดเป้าหมายเลยนะ เดี๋ยวขอ เล่น speed เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับ เกาะไหนวะ นี่คุณต้องไปเกาะไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ผมว่าไม่น่าใช่นะ หรือใช่วะ อ๋อ นี่ไง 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 เจอแล้ว อันนี้คือทุกคนสังเกตนะว่า ถ้าตรงไหนมีจุดสีทองทองนะครับ นั่นคือจุดที่มีสมบัตินะครับ เราก็ทำการขุดเลยนะ เอาพลั่วนะครับ ขุดเลย นี่ ไปเชี่ย monster เกิด เกาเหรอ จ้วง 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 ออกมาแล้วเว้ย เฮ้ย จ้วง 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 มาดิครับ มาดิครับ ก็ไม่ได้กลัวหรอก เฮ้ย ปีเตอร์ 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 สไปเดอร์แมนเหรอไอเวน สไปเดอร์แมนเหรอ เอ้ย อะไรวะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว ผิด นี่เนี่ย จ้วง ล้ำ ล้ำ โอเคหมดแล้ว อ่ะ ขุดต่อนะครับ ขุดต่อ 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 โอเค ส่วนวิธีการเก็บนะครับ ก็กดด้านขวานะครับ นี่ ในการถือนะครับ แล้วเราก็ตรงไปที่เรือเลยนะครับนะ เรือของเราไปไหนอะเรือไปไหนวะ เอ้า ไอ้เหี้ยเรือไปนู่นแล้วเดี๋ยวนะทิ้งก่อนเดี๋ยวเอาเรือกลับมาก่อน เอาเรือกลับมา โอเคเดี๋ยวเราเสกใหม่นะครับ เมื่อกี้ลืมนะเมื่อกี้ลืมเบรกนะครับมันเลยไปไกลมันสามารถเบรกได้แบบอยู่กับที่ได้นะมันสามารถทอดสมอได้แต่ผมลืมนะ <laughs> ลืมสนิทเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอเสกก่อนละกันนะครับ เสกไปแล้วโอเค ไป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  ถือขึ้นเรือ โอเคแต่ว่าเรายังไม่กลับนะเรายังไม่กลับนะครับแต่เรามาสำรวจเกาะว่าเกาะนี้เนี่ย ยังจะมีสมบัติอะไรให้เราโด้ไหมครับนะเรามาหาสมบัติต่อละกันนะเมื่อกี้เห็นนะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆว่ามีอีกกล่องใช่ไหมตรงนี้เห็นอยู่เห็นอยู่ อะไรอะสร้อยเหรอ กล่องประดับอะไรวะกล่องประดับ น่าจะเป็นของที่เอาไว้ขายได้นะ โอเคก็เกาะนี้ก็ไม่น่าจะมีสมบัติอะไรอะไรอะ อ๋อมะพร้าวเฮีย <laughs> มะพร้าวเดี๋ยวถุงเงินเหรอ อ๋อมะพร้าวนึกว่าถุงเงินช่างมันเถอะ มีอะไรเหลือไหมไม่มีอะไรเหลือเอ้ย มีปืนเหรอ ใช้ปืนเหรอใช้ปืนคิดว่าเก่ามากวะ โอเคนะครับเราก็กลับเลยละกันนะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ หมดแล้วเนาะ ไม่มีอะไรให้ปล้นแล้วนะครับไป เรากลับขึ้นเรือกันดีกว่านะครับ จุ๊บ เอาล่ะแล้วเราก็กลับไปที่เกาะแรกนะครับ ไป แล้วอะไรคือมันติ๊กว่าคนอยู่ตรงนี้วะอ่ะเนี่ยอันนี้คืออะไรเอาหายแล้ว วัดเอา อะไรวะหายไปแล้วช่างมันเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ นั่นมันอะไรอ่ะ หนานี้ หนานี้นั่นมันอะไรอ่ะ อะไรวะน่ะ เชี่ย เรือลอยได้ปักปลอบ นี่สามารถทอดสมอได้นะทุกคนเมื่อกี้ผมลืมเบรกนะครับเมื่อเลยเรือเป็นนู่นเลยนะลืมเบรกอะไรเรา หีบสมบัตินี่ ไป ได้เวลาเอาหีบสมบัติไปขายแล้วนะครับนะไปเอ้ยพี่กระป๋อม พี่กระป๋อม กระป๋อมไอ้สัตว์อุ้ยพี่กระป๋อมกระป๋อมกระป๋อม กระป๋อมกระป๋อม กระป๋อม <laughs> อุ้ยเนี่ยกระป๋อมแหละโอเคไปเก็บไป อะไรอ่ะ อ๋อ EP มีอะไรว่าอะไรเอ้ยเนื้อกระป๋อม โอเคนะครับเรากลับเลยแล้วกันนะ ไป ซึ่ง พวกหีบสมบัตินะครับ เราสามารถไขได้นะครับถ้าเรามีกุญแจยังว่าถ้าเรามีกุญแจสามารถไขได้นะแต่ว่าสำหรับใครที่มีก็เอาไปขายเถอะนะ <laughs> เอาไปขายเถอะนะของมันก็ไม่ดีหรอกอ่ะเอาไปขายเถอะของมันกากล่องนี้นะ ไปขายกันดีกว่านะครับเอาไปขายกันดีกว่า สวัสดีครับเหล่าโจรสลัดทั้งหลายแต่งตัวแม่งโคตรเท่อู้ ดาบใหญ่แล้วเราอะ ไม่อะไรอะ มาทำมีแสงด้วยอะ อย่างวะช่างก็เถอะ สวัสดีครับลุงเอาของมาขายแล้วครับ กดคุยครับไปนะครับแล้วกดอันล่างนะครับนี่นะ ร้อยก็ได้ตามมาร้อยกว่าบาทนะครับไอ้เหี้ย100 กว่าบาทมันโคตรถูกเลยนะ เมื่อกี้เหมือนเราจะได้กล่อง อันนี้มาด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่า กล่องที่เก็บกล่องที่เต็มไปด้วย เครื่องประดับ แสดงว่าน่าจะขายได้แพงสินะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำอะไรวะเขาทำอะไรวะช่างเถอะ ไหนมันขายได้อุ้ยเชี่ย แพงนะ ไม่ได้โอเค ขายไปนะครับก็ได้ตังค์มาพันก็เฮียละ300 กว่าบาทนะครับเมื่อกี้นะ เอาล่ะส่วนผมลืมเลยนะตรงนี้ข้างหลังนะ ข้างหลังตรงนี้นะครับก็จะมีจุดที่เอาไว้ซื้อเรือด้วยเป็นแบบว่าซื้อเรือตกแต่งเรือแหละเรานะครับอันนี้เป็นการซื้อเรือนะ ก็ มันโคตรแพงชิบหายนะ อันนี้ก็เป็น ตกแต่งเรือนะครับนี่เป็นพวกปืนใหญ่สกินปืนใหญ่สีเรือมานี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับสะอึกนะ อันนี้ก็เป็นสะอึกเฉย ตรงนี้ก็เป็นผู้แบบตกแต่งนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีอะไรเลยนะก็เลยแต่งเรือไม่ได้ไม่เรือกูไม่มีที่อะไรเลยนะโจรชิบหายเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้ครับลืม มันใช้ไม่ได้อะเฮ้ย อาหารโอ้โหดอกเนื้อด้วย โอเคเก็บไว้ เอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับนะ บ๊ายบายครับทุกคน จุกลู ฉันน่ะจะเป็นราชา โจรสลัดให้ได้เลย